สวัสดีค่ะ พบกันเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ราคาทองคำเมื่อวานโดนกดดันจากเงินดอลลาร์ที่ยังแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ไตรมาส สอง เนี่ยออกมาแข็งแกร่งทีเดียวนะคะ ราคาทองคำลงไปต่ำสุดเมื่อคืนนี้นะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ดอลลาร์นะคะ แต่ว่าก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ ปิดตลาดลดลงไม่เยอะนะคะ ลดลงไป สามสิบห้า เซนต์นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์นะ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ กองทุน เอส พี ดี อาร์ เข้ามาซื้อทองนะคะ ไม่เยอะเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่แปด ตันนะคะ เป็น หกร้อยแปดสิบสอง ตัน ก็ถือว่าเป็น เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ ก่อนหน้านั้นช่วงที่หลังจากจีนมีการลดค่าเงินหยวนนะ ปรากฏกองทุน เอส พี ดี อาร์ นี่มีการเข้ามาซื้อทองติดต่อกัน สาม วันนะ ตอนนั้นคือประมาณรวมกัน สาม วัน เก้า ตันนะคะ เอ่อ จี ดี พี ไตรมาส สอง ของสหรัฐอเมริกานะคะ อันนี้เป็นประมาณการครั้งที่สอง ปรากฏว่าขยายตัวถึง สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตลาดประเมินบอกว่า น่าจะขยายตัว สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีกว่าที่ประมาณการครั้งแรกเยอะทีเดียวนะคะ ครั้งแรกประมาณการว่าขยายตัว สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตรงนี้บอกว่าดีขึ้นมาจากการลงทุนที่เพิ่มขึ้นของภาคธุรกิจนะคะ การใช้จ่ายของผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้น การลงทุนของภาครัฐก็เพิ่มขึ้นเหมือนกันนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือจำนวนผู้ขอราชการว่างงานนะคะ ปรากฏว่า ลดลงเกินคาดเหมือนกันนะคะ ลดลง หกพัน ราย เป็น สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน รายนะคะ ก็ตัวเลขออกมาดีทีเดียวนะคะ ตลาดบอกว่าน่าจะออกมา สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน รายนะคะ ตรงนี้ก็สะท้อนให้เห็นว่าตลาดแรงงานของสหรัฐอเมริกาแข็งแกร่งนะคะ ส่วนช่วง สุดสัปดาห์นะคะ สหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการเปิดเผยตัวเลขอะไรที่สำคัญออกมาทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ที่น่าสนใจน่าจะเป็นการประชุมธนาคารกลางทั่วโลกที่เมืองแจ็คสันโฮล นะก็ ประชุม สาม วันนะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้ถึงวันอาทิตย์นะคะ ประธานเฟดเจเน็ตเยเลนบอกว่าไม่เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้นะคะ อาจ คาดการณ์เอาเองนะคะ ว่าอาจจะส่งรองประธานเฟดเข้ามาประชุมแทนนะคะ รองประชุมรองประธานเฟดก็คือประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะ ท่านนี้เป็นสายพิราบนะคะ มันก็ถ้าเกิดมีการพูดถึงแนวโน้มนโยบายเงินการเงินของเฟดในอนาคตนะคะ มองว่าน่าจะเป็นผลบวกกับราคาทองคำนะคะ วันพุธที่ผ่านมาประธานเฟดสาขานิวยอร์กนะคะก็บอกแล้วนะคะว่าไม่เหมาะสมที่เฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะก็ท่านนี้เป็นสายพิราบค่อนข้างจะมากก็น่าจะส่งผลบวกกับทองคำนะคะแนวโน้มราคาทองคำมองว่าระยะสั้นเนี่ยนะคะ น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ นะคะก็จริงๆช่วงนี้น่าจะทรงตัวในระดับที่สูงได้นะคะ แนวรับนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์นะคะเชื่อว่าตอนนี้น่าจะรับอยู่แต่ถ้ารับไม่อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ก็น่าจะรับอยู่นะคะแนวต้าน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์วันนี้มีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวต้านตรงนี้นะครับผ่านขึ้นไปได้แนวต้านถัดไป หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะการลงทุนใน Gold Future นะครับ คนที่เปิดซาซื้อไว้นะคะถือครองต่อไปแล้วก็ทยอยขายทำกำไรที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะจะเปิดเล่นรอบใหม่ดูประมาณที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ดอลลาร์แล้วก็จุดตัดขาดทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ ดอลลาร์ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ยังคงสดใสนะคะปรับตัวขึ้นต่อเนื่องแล้วก็ปรับตัวขึ้นแรงทีเดียวนะคะมีแรงซื้อในหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะช่วยดัน เซ็ต Index ให้ปรับตัวขึ้นนะคะหลังจากที่ราคาหุ้นกลุ่มนี้ปรับตัวลงมาเยอะแล้วก็มองว่าแนวโน้มราคาน้ำมัน มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นได้นะคะก็เมื่อวานก็ เห็นราคาน้ำมันขึ้นมาเยอะเหมือนกัน นะคะประมาณสัก สามเหรียญกว่าๆสี่เหรียญนะคะขึ้นมาเยอะทีเดียว นะคะก็ก็วันนี้น่าจะเป็นปัจจัยหนุนกับหุ้นกลุ่มพลังงานต่อ นะคะส่วนนักลงทุนสถาบันนะคะปรากฏว่าช่วงนี้เป็นกลุ่มที่ช่วยดันดัชนีนะคะเมื่อวานเข้ามาซื้อสุทธิเยอะมาก หกพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะนักลงทุนต่างประเทศขายสุทธิ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะ เอ่อปรากฏว่าแรงเทขายเนี่ยเป็นรายย่อยมากกว่าเมื่อวานนี้นะคะ สี่พันสามร้อย ล้านบาทรายย่อยอาจจะเห็นว่าขึ้นมาเยอะขายออกไปดีกว่าฉันมีกำไรแล้วนะคะ ส่วนในตลาดอนุพันธ์หรือตลาด ที เฟกซ์ นะคะนักลงทุนต่างประเทศ มียอดซื้อสุทธิใน เซ็ต ห้าสิบ Index Future เยอะเหมือนกันนะคะ ห้าพันห้าร้อยสิบแปด สัญญา นะคะ ก็เป็น indicator ตัวหนึ่งที่มองว่าตลาดหุ้นโอเคอาจจะปรับตัวขึ้นนะคะ เซ็ต ห้าสิบ Future Series U นะคะเดือนกันยายนปรากฏว่าปิดตลาดที่แนวต้าน แปดร้อยแปดสิบ จุดเลยนะคะมองว่าทางเทคนิคโอกาสขึ้นต่อได้สูงทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มที่โดดเด่นก็ยังเป็นกลุ่มเดิมกลุ่มที่ได้รับผลประโยชน์จาก ภาครัฐนะคะเมื่อวานนี้ ก็มีการเปิดเผยบอกว่าอาจจะมีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ นะคะเร่งการใช้จ่าย โครงการโครงสร้างพื้นฐานในไตรมาสสี่นะคะมีการ แจกอาจจะมีการ ช่วยการใช้จ่ายของกลุ่มรากหญ้านะคะมีการอัดฉีดเงินให้กับรากหญ้านะผ่านกองทุน หมู่บ้านนะตรงนี้น่าจะทำให้กลุ่มที่รับผลประโยชน์ก็น่าจะเป็นกลุ่มหุ้นค้าปลีกนะคะการใช้จ่ายของผู้บริโภคน่าจะดีขึ้นนะคะกลุ่มรับเหมาก็คงดีอยู่แล้วนะคะโครงการลงทุนภาครัฐก็คงเน้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลัก นะคะมันเก็งกำไรนะคะฝั่งซื้อแปดร้อยเจ็ดสิบจุดเข้าซื้อได้นะคะแนวรับหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบจุดนะคะแนวต้านนะคะก็ น่าจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยจุดนะคะ Single Stock Future ที่แนะนำนะคะก็จะมี ซี พี โอ Future นะคะก็ หุ้นกลุ่มค้าปลีกได้รับผลบวกแน่นอนนะคะจาก มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ของรัฐบาลนะคะที่จะทำให้การใช้จ่ายของผู้บริโภคเพิ่มขึ้นนะคะ ซี พี โอ ก็ได้รับผลประโยชน์นะคะเปิดซ้ายซื้อเก็งกำไรได้นะคะที่ สี่สิบแปดบาทห้าสิบสตางค์นะคะ แนวต้านห้าสิบบาทแล้วก็ห้าสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ค่ะ Major Future นะคะก็มองว่าราคาหุ้น Major นี้มีการฟื้นตัวขึ้นจากแนวรับสามสิบบาทนะคะแล้วกลับมาปิดทรงตัวที่แนวต้านสามสิบสองบาทนะคะหากสามารถผ่านเหนือแนวต้านสามสิบสองบาทขึ้นไปได้นะคะมันก็เกิดสัญญาณซื้อโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปแนวต้านสามสิบสี่บาทมีค่อนข้างจะสูงค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ